สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ห้องเรียนออนไลน์ เรียนภาษาไทยกับครูแพรวา จะพานักเรียนไปเรียนรู้ หลักภาษาไทย เรื่องคำควบกล้ำไม่แท้ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มบทเรียนนั้น เรามาทราบจุดประสงค์ในการเรียนรู้ก่อนนะคะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนสามารถอธิบายความหมายของคำควบกล้ำไม่แท้ได้ สอง นักเรียนสามารถอ่านคำควบกล้ำไม่แท้ได้ถูกต้อง และข้อสุดท้าย ข้อที่สาม นักเรียนสามารถเขียนคำควบกล้ำไม่แท้ได้ถูกต้อง ตอนนี้นะคะ เราก็ได้ทราบจุดประสงค์ในการเรียนรู้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราไปเริ่มเข้าบทเรียนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนความหมายของคำควบกล้ำกันก่อนนะคะ คำที่มีพยัญชนะควบกล้ำ คือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว ประสมสระเดียวกัน แบ่งออกเป็นสองชนิดคือ คำควบกล้ำแท้ และคำควบกล้ำไม่แท้ ซึ่งเมื่อวานนักเรียนได้เรียนเรื่องคำควบกล้ำแท้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจะมาทบทวนคำควบกล้ำไม่แท้กันนะคะ เรามาดูความหมายและลักษณะของคำควบกล้ำไม่แท้กันนะคะ คำควบกล้ำไม่แท้ คือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน ประสมสระเดียวกัน ถ้าพยัญชนะตัวหน้าเป็นตัวจอจาน ซอโซ่ สอศาลา สอเสือ ควบกับรอ จะอ่านออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้าเท่านั้น แต่ถ้าหากพยัญชนะตัวหน้าเป็นตัวทอ นำมาควบกับรอ จะอ่านออกเสียงเป็นเสียงซอ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างคำควบกล้ำไม่แท้ พยัญชนะต้น จอจาน ควบกับรอเรือ ออกเสียงจอ เช่น คำว่า จริง อ่านว่า จริง ไม่อ่านว่า จริง แบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะ พยัญชนะต้น ซอโซ่ ควบกับรอเรือ อ่านออกเสียงซอ เช่นคำว่า ไซ อ่านว่า ไซ พยัญชนะต้น เป็นตัวสอศาลา ควบกับรอเรือ อ่านออกเสียงสอ คำนี้มีหลายคำนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดู สี่คำ เช่นคำว่า สี อ่านว่า สี โศกเศร้า อ่านว่า โศกเศร้า เศรษฐี อ่านว่า เศรษฐี ปราศัย อ่านว่า ปราศัย พยัญชนะต้น สอเสือ ควบกับรอเรือ อ่านออกเสียงสอ เช่นคำว่า สร้อย อ่านว่า สร้อย สร้าง อ่านว่า สร้าง สรรเสริญ อ่านว่า สรรเสริญ เป็นต้นค่ะ ตัวอย่างคำควบกล้ำไม่แท้ พยัญชนะทอทหาร ควบกับรอเรือ อ่านออกเสียงเป็นเสียงซอ เช่นคำว่า ทราย อ่านว่า ทราย พุทธา อ่านว่า พุทธา สุดโทม อ่านว่า สุดโทม ยกเว้นบางคำนะคะ จะอ่านออกเสียงเหมือนคำควบกล้ำแท้ เช่นคำว่า จันทรา แทรกเตอร์ อินทรา แบบนี้เป็นต้นค่ะ และในวันนี้นะคะ คุณครูแพรวา มีกลอนช่วยจำคำที่มีทอควบรอ มาฝากนักเรียนทุกคนด้วยค่ะ เดี๋ยวเราอ่านไปพร้อมกันนะคะ สวดทรง ซาบซามทราย สุดโทมหมาย นกอินทรี มัดซี อินทรีมี เสิร์ดนนทรี พุทธาเพรา สวงไซ ซับแทรกวัด โทมนัส ฉะเชิงเทรา ตัวทอรอ เหล่านี้เรา ออกสำเนียงเป็นเสียงซอ นักเรียนสามารถฝึกอ่านได้บ่อยๆนะคะ นักเรียนจะได้อ่านได้คล่องค่ะ และอย่าลืมฝึกเขียนกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูแพรวาก็ต้องขอจบบทเรียนไว้เพียงเท่านี้ ก่อนจะจากกัน คุณครูฝากการบ้านไว้หนึ่งชิ้นนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับการบ้านประจำวันนี้นะคะ นักเรียนหยิบใบงานใบเดิมขึ้นมาได้เลยค่ะ ในวันนี้เราจะทำในส่วนของคำควบกล้ำไม่แท้กันค่ะ นักเรียนอ่านข้อความด้านบนนะคะ คำไหนที่เป็นคำควบกล้ำไม่แท้ ก็นำคำคำนั้นมาใส่ในช่องว่างได้เลยนะคะ อย่าลืมเขียนลายมือที่สวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยมาฝากคุณครูด้วยนะคะ ในวันนี้คุณครูแพรวาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ